สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องปืนลูกซองกันนะครับ ปืนลูกซองเนี่ยถ้าเอ่ยชื่อปืนลูกซองขึ้นมาเนี่ยหลายท่านก็คงจะนึกถึง ปืนยาวที่มันยิงกระสุนออกไปได้ครั้งนึงเนี่ยมีกระสุนลูกปลายวิ่งออกไปตั้งแต่ 9 เมตรนะครับ 70 เมตร 100 เมตรไปจนถึง 200 กว่าเมตรนะครับ ฉะนั้น หลายท่านเนี่ยก็จะคิดว่าปืนลูกซองเนี่ยยิงยังไงก็โดนนะครับ เพราะว่าม่านกระสุนเนี่ยมันจะบานขยายตัวออกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ปืนลูกซองไม่ได้ยิงง่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้าเรา จำเป็นที่จะต้องยิงในเป้าที่ขนาดเล็กนะครับ เป็นเป้าที่เจาะจงนะครับ ตรงนี้เป็นความ เป็นเรียกได้ว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ของการยิงปืนลูกซองเลยก็ว่าได้นะครับ ปืนลูกซองเนี่ย มันจะมีหลายต่อหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นปืนลูกซองที่มีศูนย์หน้าศูนย์หลังเขาเรียก ศูนย์ไรเฟิลนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามีศูนย์หน้าและศูนย์หลังให้เล็งนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนลูกซองที่เป็นพวกหลังสะพานนะครับ หรือว่าเป็นศูนย์หน้าเป็นลูกปัดตุ่มเล็กๆเนี่ย ตรงนี้จะมีวิธีเล็งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ฟังว่าการเล็งปืนลูกซองเนี่ย เป็นยังไงแล้วก็ทำอย่างไรนะครับอ้าวปืนที่อยู่ในมือผมก่อนนะครับ Benelli M2 นะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์ หลังสะพานนะครับ แล้วก็จะมีศูนย์หน้าแค่อย่างเดียว ตัวนี้ผมใส่ fiber optic ไว้นะครับ ถอด fiber optic ก่อน นะครับ ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์มีศูนย์หน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีหลังสะพาน ตัวเนี้ยนะครับ เวลาถ้าเกิดว่า เราเล็งนะครับ เพื่อจะยิงเป้าเล็กๆ อย่าง plate เล็กๆ หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ในการเล็งเนี่ย เรายกขึ้นเล็ง นะครับ เราจะต้อง ไม่เห็น หลังสะพานนะครับ เมื่อไหร่ที่เรายกขึ้นเล็งเนี่ย แล้วเราเห็นหลังสะพานยาวตลอดแนวเลย กระสุนมันจะกินสูงทันทีนะครับ วิธีเล็งที่ถูกต้องเนี่ยก็คือ เล็งประมาณเห็น หลังโครงปืนนะครับ แล้วก็เห็นแค่ตุ่มลูกปัดพอนะครับ เห็นแค่ตุ่มลูกปัดด้านหน้านี่นะครับ ถ้าเราเล็งนะครับ แล้วเราเห็นแนวหลังสะพานยาวตลอดเนี่ย แสดงว่าแนวลำกล้องเนี่ยมันสูงนะครับ ตรงนั้นเรายิงไปปุ๊บมันก็จะกินสูง ยิงเป้าเล็กๆ ไม่โดนนะครับ ปืนอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็น ลำกล้องกลม ศูนย์ลูกปัดนะครับ ก็เช่นกัน ถ้าเราเล็งไปเนี่ยเราเห็นแนว หลังลำกล้อง ยาวตลอดเลย แสดงว่าเราเล็งแล้วมันกินสูงนะครับ วิธีการเล็งตัวศูนย์ลูกปัดเนี่ยก็คือเล็งให้เห็นแค่โครงปืนกับศูนย์ลูกปัดนะครับ ห้ามเห็นลำกล้อง ถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นลำกล้องยิงกินสูงแน่นอนนะครับ ก็เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่จะยิงลูกซองให้ได้ผล ยิงลูกซอง ให้โดนเป้าเล็กๆนะครับ ก็ลองไปฝึกใช้ฝึกเล็งกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยสิ่งใด ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับ หรือว่าโทรหากันเลยก็ได้ โทรถามกันเลยก็ได้ถ้าเร่งด่วนนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ คลิปนี้ก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ